BWG
เดี๋ยวนะ ตัวอะไร
BWG
<laughs> ชื่อเต็มขอชื่อเต็มได้เปล่า
อะไรนะมันอยู่ในหมวดไอ้นั่นไงไอ้ขยะ
เนี่ย แหมขยะทองเลยนะ
BWG แนวรับอยู่ที่2.58 บาท แนวต้านอยู่2.74 บาท 2.82 บาทเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ฉันสวัสดีครับ ครับครับ
มันย่อแล้วพี่สุเชษฐ์ 2.56 บาทแล้วเนี่ย
ไม่ทราบเลยอ่ะ ฮะฮะฮะ ครับ ต่อครับ
ตอนนี้มันย่อแล้วนะ256มันโยนให้นะ
ฮัลโหล นี่ทางเทคนิคอยู่ที่จุดรับอยู่รับ258 250แนวต้าน
54
ถ้าหยุดหลุด stop loss ยงที่2.44 บาท
ค่ะ
ฮะนะฮะนี่คือพอ volume
อ๋อรับ 50 54 58
ราคาพักตัวในรอบในกรอบสามเหลี่ยม A B C D E จบแล้ว เตรียมฐานดับขึ้นต่อล่าสุดเริ่มทะลุกรอบรอบสามเหลี่ยมพร้อม volume สนับสนุน
อืม
ฮะ
อืม
นะฮะนั่นคือคุณเคาะขวาข้ามคืน นะครับข้ามคืนนะเคาะขวาข้ามคืน
ชื่อ คือพรุ่งนี้ไม่ไปถอย
ฮะวันเดียวถ้าไปก็ถอยไม่ไปก็ถอย
ไม่ต้องถือยาว
ไม่ต้องคือคุณเคาะข้ามคืน
หุ้นเคาะค่ำคืนหุ้น
ขณะนี้เนี่ยเพื่อนนักทุนคงเห็นตั้งแต่เช้าที่เราพูดกันถึงกลุ่มสื่อสารแล้วกลุ่มสื่อสารขณะนี้มาต่อเนื่องวันนี้เป็นวันของ
ค่ะ ค่ะ
Advance พรุ่งนี้ก็เป็น
วันของทรู
D2 แล้วก็ต่อไปก็เป็น DTAC อย่าลืมหุ้นอีก2ตัวคือตัว Jasmine กับ Loxley นะครับเป็นลักษณะของการ ทายในต่อเนื่องนะครับก็จับตาดูในกลุ่มของชุดนี้ไว้ นะครับเป็นของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับก็ยังเป็นชุดของแกนนำอยู่ครับผม ก็ภาพของตลาดก็ยังเป็นลักษณะอย่างนั้นอยู่เพราะนั้นภาพในตลาดดูกราฟแล้วก็ยังโอเคอยู่
อืม
confirm ในแง่ของตัวขณะนี้ถ้าพูดถึงเมื่อกี้ข้อข้ามคืนเนี่ยเขาพูดถึง volume เข้ามาขณะนี้เนี่ยเราพูดถึง volume ในแง่ของกลุ่มสื่อสารเนี่ยมาเพียบนะผมไม่รู้ว่า มาเพียบด้วยอะไรแต่แง่ของ volume ที่มาอย่างนี้เนี่ยมันน่าผลักดันระดับราคาหุ้นตัวจัสมินรอบนี้เนี่ยที่8.60 บาทถ้า volume ขนาดนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันก็น่าที่จะขยับไปเล่นใกล้ๆ2หลักได้นะในขณะที่ตัวล็อกเล่เองก็ น่าจะเป็นตัวตาม นะครับใน ถ้าดูถึงสายเทคนิคในแง่ของตัว Intouch นะครับ Intouch ในแง่ Intouch เนี่ยมองว่าสายเทคนิคนั้นค่อนข้างดีนะครับเพราะนั้นก็ปรับในทางที่เพิ่มขึ้นก็มันก็เป็นกลุ่มสื่อสารเนี่ยหลีดตั้งแต่ช่วงเช้าที่เรียนให้ทราบอย่าลืมอีกตัวหนึ่งพูดถึงกลุ่มสื่อสารแล้วอย่าลืมตัวของไอ้ที่ล้อบ่อยๆไทยคม ทีคมนะฮะไทยคมอย่าลืมตัวไทยคมอีกตัวหนึ่งไทยคมนั้นเป็นลักษณะของการปรับ
อ๋อทีคอม ค่ะ เท่าไหร่ถ้า
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวดูกราฟให้
ขอราคานิดหนึ่งค่ะไทยคมมันขึ้นมาเยอะเลย 35 บาทดี
ไอ้มันมาเดี๋ยวไอ้มันขึ้นมาเยอะๆเดี๋ยวมันก็ไปแนวต้านแรกเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ37 บาท
ไฮเดิมใช่ไหมคะ
30 high เดิมครับ high เดิมแต่ ถ้าจะใช้ follow buy ก็คือทะลุผ่าน35ขึ้นไปก็เป็น high ใหม่แล้ว
อืมค่ะค่ะ
นะครับ สายสัญญาณตัว modify มันอยู่ที่แค่50 slow
ค่ะ อืม slow slow
นะครับโอเค
เมื่อเช้ามีคนนั่งเรียนกับพี่อ่ะอึ้งเลยอะหัวหมุนเลย
นะครับ โอเค เดี๋ยว ผมขอตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยโทรกลับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะพี่ ค่ะ ค่ะ อ่ะไปแล้วเหรออ่ะไม่เป็นไรพี่สุเชษฐ์ไปแล้ว